นะคะเราจะมาทำข้าวหมากนะคะ นี่นะคะ เรานึ่งข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานึ่งข้าวมาไว้แล้วเราก็จะผึ่งให้มันเย็นก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากหลังจากเรานึ่งข้าวเหนียวแล้วมันเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ นี่ก้อนหนึ่งแล้วก็จะโรยโรยค่ะ โรยโรยให้ทั่ว แล้วก็เอาน้ำอะค่ะ เอาน้ำ เรียกอะไร เอาน้ำใส่นะคะ แค่ไม่ให้ข้าวเหนียวมันติดกันนะคะ แล้วก็คนให้เชื้อมันเข้ากันนะคะ เดี๋ยว เข้าก่อนเข้าก่อน นี่นะคะ เรา ข้าวเหนียวมันแยกตัวกันแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุนะคะ ข้าวเหนียวประมาณสองโลประมาณสองโลกว่านะคะ เราทำกินประจำนะคะ อร่อยนะคะ ก็ก็ใส่กระปุกไว้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ถ้าอากาศร้อนหน่อยก็ จะประมาณ สองคืนนะคะ สองคืน ถ้าอากาศเย็นก็สามคืนประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว อีกสองคืนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ
นี่นะคะข้าวหมากของเราผ่านไปสองคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ กินได้หรือเปล่า ว้าว เราจะตักให้ตากล้องกินดูนะคะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนดีกว่า อืมอร่อยเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้ทำตามได้นะคะ อร่อย หวาน เอาตากล้องชิมดูสิ อร่อยเหมือนเดิมไหม ถ้าแช่เย็นๆนะคะ สุดยอดมาก เรากินไม่ทันใช่ไหมคะเราเราเอาทิ้งไว้หลายๆวันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหล้าโทนะคะเราเอาสามารถเอาน้ำเติมแล้วก็จะเป็นเหล้าได้นะคะเป็นเหล้าโทกินเป็นเหล้าโทได้ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะถ้าใครทำ ใครทำเป็น <laughs> ถ้าไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่างค่ะ บายค่ะ